สวัสดีค่ะ วันนี้กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง ปลอมตัวเป็นคนกวาดถนนเพื่อหลอกได้ของฟรีทุกอย่างกัน เย่เย่ไปดูกันเลย เฮ้ย ที่กวาดถนนมาสักพักแล้วเนี่ย ยังไม่มีใครผ่านไปผ่านมาบ้างเลยอะเฮ้อเหนื่อยเนี่ย ไปหาอะไรกินในคาเฟ่ก่อนดีกว่า แต่ว่าต้องคิดแผนเพื่อที่จะได้ของฟรีมากิน ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลย <laughs> อ่านึกออกละ <coughs> นี่หนู มีอะไรที่ราคาถูกที่สุดให้ลุงกินบ้างไหม คือว่าลุงไม่มีเงินสักบาทแล้วว่าตอนนี้อ่ะ คือ ลุงเป็นคนกวาดถนนแถวนี้น่ะ เนี่ย มีคนจ้างให้มากวาดแต่ก็ไม่ยอมให้เงินลุงสักทีอ่ะ เฮ้ยลุงอยากจะกินข้าวอร่อยอร่อยสักมื้อนึง แล้วก็ค่อยไปทำงานต่อนี่ลุงไม่ได้กินข้าวมาหลายชั่วโมงแล้วเนี่ย เอองั้นเหรอคะ เอิ่ม เมนูที่ถูกที่สุดนะคะ โอ้โห ดูสิ ท้องคุณลุงร้องด้วย สงสัยจะหิวมากนะคะ เมนูที่ถูกที่สุดก็จะเป็นข้าวแกงกะหรี่อะค่ะ เออเดี๋ยวนั่งก่อนก็ได้นะคะ เผื่อจะดูเมนูอื่นนะคะ อ๋อ ได้ครับ ได้ครับ ถูกที่สุดมันจะเป็นของหวานนะคะ เออเออไม่เป็นไรครับ เอาข้าวแกงกะหรี่ก็ได้ครับ เออก็เป็นเจ็ดร้อยเยนนะคะ แต่ว่าลุงไม่มีเงินเลยอะ งั้นไม่เป็นไรหรอกลุงไม่กินก็ได้ เออไม่เป็นไรค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูให้กินฟรีนะคะ เออขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลย นี่ค่ะ โห น่ากินจัง ของฟรี อร่อย โอ้ย กินเยอะๆนะคะถ้าชอบ ขอบคุณนะครับหนู โอ้ย อร่อยจังเลย ขอบใจมากเลยนะที่ให้ลุงกินน่ะ ค่อนข้างที่จะอร่อย เผ็ดนิดนึงแต่ก็พอกินได้ ถ้าลุงเมียต้องการให้แบบหนูช่วยก็บอกมาได้เลยนะคะ โอเคครับ หมดพอดีเลย เดี๋ยววันหลังลุงมาใหม่นะ เออโอเคค่ะ <laughs> เดี๋ยวลุงขอตัวก่อนละค่ะ ได้ของฟรีมากินด้วย <laughs> แค่ปลอมเป็นคนกวาดถนนทุกคนก็เห็นใจแล้วละ อืม ไป กวาดถนนต่อดีกว่า อิ่มแล้วอะไม่อยากกินละ ไปดีกว่า เฮ้ย รถสวยจัง อยากลองนั่งอ่ะ นั่งไปไหนดีล่ะ เดี๋ยวลองถามเขาก่อนดีกว่า เออนี่ พอดี เออคือว่าลุงเป็นคนกวาดถนนน่ะ ลุงกำลังจะกลับบ้าน คือช่วยไปส่งลุงหน่อยได้ไหมอ่ะ แท็กซี่แถวนี้มันก็ไม่มีอ่ะ อ๋อ ได้ค่ะ หนูเข้าใจนะคะ เออเดี๋ยวเชิญคุณลุงนั่งรถก่อนได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งนู้นเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะ แต่ว่าลุงไม่มีเงินจ่ายให้นะอ่ะอ่ะถ้าอย่างนั้น ก็ได้ค่ะโอ้ยถือว่าคนแรกแล้วกัน ถือว่าเป็นคนแก่ด้วยสงสารนะเนี่ย เออขึ้นมาค่ะ แล้วจะไปไหนล่ะคะ อืม ลุงต้องไปรับหลานที่สนามเด็กเล่นก่อนน่ะ รับหลานล่ะคะ ให้หนูจอดรอไหมคะ หรือว่าให้ไปก่อนเลย เออเออไปก่อนเลยก็ได้ พอดีลุงก็จะรอหลานเล่นด้วยอ่ะ อืม ไปไปที่สนามเด็กเล่นน่ะ โอเคค่ะ ความจริงอยู่ใกล้แค่เนี้ยลุงก็เดินมาได้นะ แต่ก็ ช่วงนี้ขาแข้งไม่ค่อยดีเลย ปวดบ่อยมาก โอเคค่ะ จอดตรงนี้นะคะ นั่นใช่ไหมคะหลานของคุณลุง ใช่แล้วใช่แล้ว ขอบคุณมากเลยนะแม่หนูโอ้ย โอเคค่ะ งั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ โอเค ไอ้ ดู มีคนมาขอนั่งรถฟรีซะงั้นน่ะเว้ย แล้วดูสิ เนื้อตัวเขาจะสกปรกหรือเปล่าเนี่ย รถสีชมพูของฉัน เดี๋ยวค่อยเอาไปล้างก็ได้ อี ถึงเบาะจะไม่เลอะอะไรแต่ฉันก็กลัวอยู่ดี อีฉันเป็นคนแบบไฮโซอะนะ ไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้เลย แล้วสงสารเขาอะนะ ก็เลยช่วยก็ได้ ไปดีกว่า เข้าบ้านละ อืม มาแล้วจ้ะปึงปัง ฉันกลับมาแล้ว ความจริงน่ะ หลานสองคนนั้น ใช่หลานฉันหรือเปล่า ไม่ใช่ <laughs> เออ นี่เด็กๆเล่นอะไรกันอยู่น่ะ เอ้ย คนจับตัว ไม่ใช่ คือลุงเป็นคนกวาดถนน ลุงจะถามว่ามีเงินสักยี่สิบไหมอ่ะ คือลุงจะขอเงินหน่อยอ่ะ ลุงไม่มีข้าวกินเลยอ่ะ นี่ลุงไม่ได้กินข้าวมาห้าวันแล้วนะเนี่ย ห้าวันเลยเหรอคะพี่ เออลุงลุงลุง เออโอเคค่ะ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ โอ้ยสงสัยหน้าไม่แก่เด็กคนนี้ไม่ชิน มีเงินไหมล่ะ เออพี่มีเงินไหม มีตั้งห้าร้อยเลยอะห้าร้อยก็ได้นะ แต่มันจะเยอะเกินไปหรือเปล่าวะ เออนี่ไงครับ มีแบงค์ร้อยอยู่ นี่ครับคุณลุง อุ้ยขอบคุณมากเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวลุงไปขอซื้อข้าวกินก่อนนะ โอเคครับ ให้อร่อยนะครับ โอเค ได้ของฟรีอีกแล้ว เฮ้ย ดูสิเป็นคนที่น่าลำบากมันก็น่าสงสารนะนะ ดูดิ โหจนก็ไม่จริงแก่ก็ไม่จริง ยังมีคนสงสารฉันตั้งเยอะ แค่ทำตัวสกปรกเลอะเลอะเทอะเทอะแล้วก็ปลอมตัวเป็นคนกวาดถนน แต่งตัวให้โทรมๆโอ้โห แค่นี้เขาก็สงสาร เฮ้ย โอ้ย นี่แม่หนู คือลุงจะขอเอาข้าวอะไรก็ได้สักอย่างได้ไหมที่ราคาถูกที่สุดอะลุงไม่มีเงินเลยอะ ไม่มีเงินหลังนั้นเหรอคะ ถ้าไม่มีเงินก็คงไม่ได้อะค่ะ อ๋อแต่ว่าลุงหิวมากเลยนะลุงไม่ได้กินข้าวมาแล้วอะ คือตอนนี้ท้องร้องมากเลยหิวสุดๆโอ้ย ลุงจะเป็นลมแล้วเนี่ยไม่มีแรงเลยอ่าเออใจเย็นๆนะคะ ทำไมลุงถึงไม่มีข้าวกินนะคะ ก็ลุงเป็นคนกวาดถนน แล้วลุงไม่ได้กินข้าวไม่ได้พักอะไรผ่อนอะไรเลยอะ่ะ นี่แทบจะทำทั้งวันทั้งคืนเลยนะเนี่ย คนแถวเนี้ยก็ชอบทิ้งขยะกันอะ่ะลุงเลยไม่ได้พักกันเลย เออ เออหนูมีข้าวอะค่ะ แต่ว่า ลุงเอาไปฟรีๆก็ได้นะคะเดี๋ยวหนู จ่ายให้เอง เอ่อขอบคุณมากเลยนะ ไหนล่ะ อ่ะนี่ค่ะ แล้วก็เอาน้ำไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณมากเลย เออเดี๋ยวถ้าลุงมีเงินลุงจะเอามาจ่ายนะ ไม่ต้องแล้วค่ะ โอ้ยยันก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ได้มาของฟรีอีกแล้ว มาแอบกินตรงนี้ดีกว่า ตรงไหนดีล่ะ ตรงนี้แหละ เฮ้ย วันนี้ได้กินของฟรีหลายอย่างเลยเว้ย อร่อย น้ำด้วยน้ำ อ้อย สดชื่นกำลังคอแห้งอยู่พอดี อืม ไปไหนต่อดีนะ อ๋อ ฉันได้ข่าวว่ามันมีร้านทาโกยากิมาเปิดใหม่นี่นา ตรงนั้นน่ะ ต้องไปดูสักหน่อยแล้ว เผื่อจะมีอะไรน่ากินน่ากินบ้าง ก็มีทาโกยากิเนี่ยนะ อืม ก็ไปขอเขาฟรีเหมือนเดิม อุ้ย มีคนเดินมา <coughs> โอ้ยลุงครับ ไอขนาดนั้นลูกกระเดือกไม่หลุดหรอกครับ เออพอดีลุงไม่สบายเนี่ย ลุงเป็นคนกวาดถนนป่วยหน่อย เออ แล้วแต่เลยครับ อ้าวก็นึกว่าจะสงสารเอ้ยถึงไม่เป็นไร ไม่สำเร็จไม่เป็นไร ไปกินทาโกยากิดีกว่า น่าจะอร่อยนะเนี่ยร้านใหม่ โอ้ยลูกค้ามีเลย <laughs> แต่ว่าได้ข่าวว่ามากันกลางคืนเนี่ย อ้ายเดี๋ยวต้องค่อยๆเดินด้วย เออ เบาๆเบาๆ โอ้ย เออ อ้าว นี่ร้านอะไรแล้วครับเนี่ย ร้านทาโกยากิครับ นี่แผงสดๆใหม่ๆเลย เออ นี่พ่อหนุ่ม คือลุงอยากลองกินอ่ะ สักชิ้นหนึ่งก็ได้นะ คือว่าลุงไม่มีข้าวกินอ่ะ ไม่ได้กินข้าวมาตั้งหลายวันแล้วอ่ะ เนี่ยหิวมากเลยเนี่ย เฮ้ย ตอนนี้หิวจนแสบท้องไปหมดแล้วอ่ะ ลุงเป็นคนจนน่ะ เลยต้องไปกวาดถนน ทำนู่นทำนี่ โอ้ย แถมนะบางทีต้องนอนตากยุงอีกอ่ะ ดูดิเนี่ย โหลุงเนี่ยน่าสงสารนะ คือให้ลุงกินสักชิ้นได้ไหมอ่ะ โถผมดูไม่ออกเลยครับ หืม นี่คุณลุงครับ ถึงจะเป็นคนจนยังไงมันก็ต้องได้เงินบ้างสิครับ เป็นคนกวาดถนนไม่ใช่เหรอครับ คุณทำงานของคุณคุณก็ต้องได้เงิน ไม่จะมาขอผมกินฟรีทำไมเนี่ย เออ เอ้ย เอา โอ้ย แล้วอีกอย่างไหนเนี่ย หน้าลุงนี่ไม่ได้แก่เลยนะ อ๋อเหอ แล้วอีกอย่างหน้าลุงนี่คุ้นมากเลยถอดหมวกกับแว่นออกหน่อยได้ไหม คงไม่ได้หรอก ถ้าถอดลุงก็มองไม่เห็นนะเซ่ แต่ว่าหน้าลุงคุ้นๆจริงๆ อืม เหมือนจะเป็นเด็กผู้ชายในหมู่บ้านที่เคยแว้นรถมอเตอร์ไซค์เล่นแถวนี้อ่ะ <laughs> นี่พ่อหนุ่มพูดบ้าอะไรกันเนี่ย ลุงไม่เคยมีมอไซค์อะไรขนาดนั้นหรอก เฮ้ย จะมอไซค์เป็นยังไงลุงก็ไม่มี แต่รถอะไรลุงยังไม่มีเลย เดี๋ยวนะ เป็นคนจนแต่ดูสิ ไม่เนียนนะซะเลยนะดูรองเท้าสิเนี่ย โอ้โห รองเท้าคู่นี้มันแพงมากเลยนะลุงตั้ง สามพันสองร้อย บาทเลยนะ เออ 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 คือว่า มันก็ลุงก็ไปเก็บตามถังขยะมาใส่อ่ะ ไม่มีอะไรหรอก แต่ว่าเสื้อกับสร้อยคอนี่ก็คุ้นเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย ไม่เป็นไร ไม่ให้ลุงกินก็ไม่ให้ต้องให้หรอก เดี๋ยวสิลุง แล้วลุงเที่ยวไปหลอกชาวบ้านเขานู่นนี่นั่น แถมนะ ผมเห็นน่ะ ลุงหลอกแทบจะทุกคนเลยนะ ยังไปหลอกเด็กอีก แถมยังไปหลอกพนักงานยูมาร์ทอีกนะ ไปหลอกลูกค้าที่คาเฟ่ ไปหลอกเจ้าของร้านอะไรนั่นน่ะ หลอกทุกคนเลยอ่ะ หลอกเขาเป็นคนจนนู่นนี่นั่นไม่ได้กินข้าวหิวข้าว โอ้โห ให้เขาสงสารที่ไหนได้โถ นี่ คิดว่าฉันจำนายไม่ได้เหรอ เออ ไม่ใช่นะ คงไม่ใช่คนนั้นหรอก ไปดีกว่า อ้าว หนีแล้ว โห อย่าเที่ยวไปหลอกใครเขาอีกนะ น่าอายชะมัดเลยคนแบบนี้ เฮ้ย โอ้ย ก็ว่าอยู่ หน้าคุ้นๆที่ไหนได้ คนที่เป็นคุณลุงที่เคยมาบ่นฉันน่ะ ว่าฉันขี่มอไซค์ไม่ดูเวลาเวลาเลย ตอนกลางคืนเนี่ย โอ้ย หน้าหน้าคุ้นเชียว เฮ้ย เลิกทำก็ได้ อย่างน้อยวันนี้ก็ได้อะไรมากินบ้างละ เฮ้ย วันนี้ก็คุ้มอยู่นะ แต่ว่าความจริงอย่าไปหาทำอะไรอย่างนี้นะ <laughs> ทุเรศมากเลยนะนาย อ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากแล้วก็แชร์กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บๆไปแล้ว แล้วก็ติดตามเพจ Facebook ด้วยนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบายนะครับทุกคนผมจะเลิกทำแล้วผมสัญญาเลย อ่ะโอเคไปแล้ว บ๊ายบาย